เจริญพรท่านสาธุชนทุกท่าน วันนี้หลวงพ่อได้ส่ง ธรรมะเล็กน้อยให้กับพวกท่าน เราในเกิด เป็นชาวพุทธ เวลาเรามีทุกข์ มีโรคภัยไข้เจ็บเราก็ต้องอาศัย สวดมนต์ไหว้พระภาวนา เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันโรคภัยไข้เจ็บ จะได้ไม่มาเบียดเบียนตัวเรา หาทางออกของวิกฤต คือชีวิตอย่างมีสติ คิดด้วยสติรู้ตัวอยู่เสมอ เพื่อหยุดยั้งและป้องกันความประมาทผิดพลาด เมื่อไรก็ตาม ที่เรามีสติเราพิจารณาสิ่งต่างๆในอย่างมีเหตุผล เข้าใจปัญหาไม่ฟุ้งฟายหรือสติแตกไปตามอารมณ์ ไม่ตระหนกไปกับสถานการณ์ต่างๆมันจะมีทางออกที่ดีที่สุดเสมอ และผ่านปัญหานั้น ไปให้ได้ จึงทำสมาธิ ทำใจให้สงบ แต่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญาก็เกิด จิตใจของคนเรานั้น ถ้ามีน้ำใจไมตรีต่อกัน มีความรักความอบอุ่น เป็นประการป้องกันอันตรายอันประเสริฐ ประเทศชาติมีความสงบสุขร่มเย็น ด้วยเหตุในปัจจุบัน โลกและประเทศของเรา กำลังเผชิญกับภัยจาก โรคระบาดโควิด -19 อย่างรุนแรง เราทุกคน พึงเมตตาต่อกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน รักษาตนรักษาจิตใจ อยู่ในความสงบ มีระเบียบวินัย ประพฤติปฏิบัติตามคำชี้แนะ ของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ หากทุกคนขาดศีลธรรม ไร้เมตตา โลกจะต้องพังพินาศย่อยยับเป็นแน่ เราจึงควรร่วมมือกันสรรสร้างสังคม ให้มีศีลธรรม ช่วยกันประคับประคองสังคม ให้สงบร่มเย็น คือจิตใจของเราก็มีหลักมีศีลมีสมาธิมีปัญญา ป้องกันโรคภัยได้เป็นอย่างดี วันนี้ คงสมควรแก่เวลา จึงขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายและในสากลโลก จงอำนวยอวยพรให้สาธุชน จงมีโชคลาภวาสนา สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ทำมาค้าขายให้เจริญรุ่งเรือง และขอให้พ้นจากโรคระบาดโควิด -19 นี้ด้วยเทอญ เจริญพร